Round 3.
ยกที่3ครับท่านผู้ชมครับตามกันต่อเลยครับ เอานะครับสถานการณ์ตอนนี้บีบบังคับให้เพชร เพชรบัญชาต้องเร่งเครื่อง เดินบุกเดินเร็วเดินเน้นมากขึ้นกว่าเดิมครับท่านผู้ชมครับ โอ
โดนหมัดไป้ลูกนั้นยังทนไหวนะคะปานเพชร
ย ปานเพชรนี่แม่เรียกว่ามีโต้มีเถียงตลอดครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันครับอ้าวตอนนี้แข้งของเพชรเริ่มมาแล้ว โอ้โห เอาโดนแข้งขวาไปอีกทีหนึ่งเกี่ยวลูกนี้เสียหลักล้มลงไป เน้นครับต้องเน้นให้มากขึ้นกว่าเดิมครับหมัดมาอีกแล้วครับหมัดต้องต่อเนื่อง พยายามที่ใช้ช่วยนะครับเพชร เกาะในแบบนี้โอ้โหในแบบนี้นี่ปานเพชรนี่ชอบเลยครับมวยเข่า ดูครับ รูปร่างก็โอ้โห นี่ครับพยายามที่จะเน้นเข่าในเสียบเข้าไปเกาะในแบบนี้
เพชรโดนเอาคืนบ้างนะคะ
วันนี้นี่ต้องยอมรับนะครับว่าเพชร เพชรบัญชาเจอกับคู่ต่อสู้ที่ เขี้ยวลากดินเลยครับ วงในนี่เห็นได้ชัดเจนครับว่าทางด้านของปานเพชรนั้น เหนียวแน่นกว่าแล้วก็ตีได้ดีกว่าครับ ชกไปด้วยนี่เพชรต้องคิดแล้วนะครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีครับ สถานการณ์แบบนี้จะทำยังไง อ้าวเกาะในบิดมา ตีไม่ได้ครับ ทางทีมงานมาชูกำปั้นน้ำหมัดไปไหนอย่าลืมหมัดอ้าวแต่ว่ายังต่อยไม่ได้ครับเข้ามานี่ต้องฝ่าดงฝ่าเข่าไปก่อน โอ้โหดงเข่าดงแข้ง ปานเพชรอ้าวบวกสู้ดูเหมือนกันครับไม่ยอมครับปานเพชร
พยักหน้าเรียกเลยค่ะปานเพชร
โอ้โห มาแรกเป็นแรกเลยครับวันนี้ โอ้โห อ้าว มาทำยังไงครับ ปานเพชร ปานเพชรเดินเสียบเข่าโอ้โห เพชร เพชรบัญชาพยายามต่อย ปิดลูกนี้โอ้โห เสียหลักล้มลงไป
Round 4.
เอาครับยก4ปล่อยตัวออกมาครับท่านผู้ชมครับ เกมยังเข้มข้นเร้าใจแหมบิดลูกนี้หัวทิ่มเลย โอ้โห เกมเบียดครับเกมเบียด จะลงเอยไปยังไง แฟนมวยทางบ้าน ชมเกมคู่นี้ไปด้วยให้คะแนนกันไปด้วยครับท่านผู้ชมครับดูที่อาวุธมวยเป็นหลักนะเรื่องของหน้าเสือนี้ไม่ต้องสนใจ โอ้โห
พริบตาไม่ได้เลยนะคะคู่นี้เนี่ย
มัน
เสี้ยววินาที
เอาหันล่างเข้าไปครับเพชร เพชรบัญชาเตะเจอยางไป2ทีทีมสกัดอีกทีหนึ่ง บวกหมัดสู้ โอ้โห ชกในทีมตัวเองครับยังไงก็ต้องใส่เต็มแม็กแน่นอน เนี่ยครับพยายามที่จะเน้นวงในปานเพชร ตีได้ไม่ต่อเนื่องแยกออกมา โอ้โหเกมนี้ต้องบอกว่าสนุกเลยครับมวยคู่นี้กลายเป็นของดีเลยครับอ้าวลื่นนิดนึง
เสียหลักเลื่อนนิดนึงนะคะ
อ้าวโดนเตะจอยางชักเริ่มซึม โอ้โห ต้องแข็งใจหน่อยครับปานเพชรต้องแข็งใจ โอ้โหบริเวณ ต้นขาด้านซ้ายของทางด้านปานเพชร เป็นแดงเป็นปื้นเลยครับ โอ้โหโดนพิษแข้งของเพชรเข้าไปครับแหมเรียกว่าขาไหม้เลยครับ โอ้โหโดนหันเข้าไปเยอะจริงๆ ดูว่าจะทนไหวหรือเปล่า อ้าวยังเดินเข้ามาครับปานเพชรยังเดิน เพชรว่าไงโอ้โหตัดลำตัวอ้าวบวกหมัดสู้เหมือนกันครับปานเพชร โอ้โห วงในนี่ประกอบได้นี่พอตีระเบิดเหมือนกัน
เกมเปลี่ยนแล้วนะคะปานเพชรเป็นฝ่ายเดินเข้าหาบ้าง
เกมกลับมาคู่ขี้สูสีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหเข้ามานี่ต้องโดนแข้งของปานเพชรเข้าไป อ้าวมาแทงเข่าเอาขึ้น โอ้โห ขยับขยับอ้าว เกี่ยวแหวเสียหลักล้มลงไปครับ หมดยกที่สี่ครับ
And
มาดูภาพช้ากันนะคะ
ยก 5 ยกสุดท้ายครับมาแล้วครับปานเพชร ต้องเดินเข้าหาครับ พยายามที่จะเข้ามาเกาะในเน้นในเพชรไล่แขนอ้าวโดนหมัดไปทีนึงอ้าวบวกหมัดบวกหมัดสู้ครับโอ้โหซึมเหมือนกันครับ
แลกหมัดกันแล้ว งอนเย็นแล้วค่ะ
โอ้โหในจังหวะบวกหมัดเมื่อสักครู่นี้นี่ปานเพชรมีอาการโงนเงียนให้เห็นครับอ้าวแต่ว่าตอนนี้น่าจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วครับปานเพชร
ปานเพชรฟื้นแล้วค่ะพี่แบน
มาแล้วมาแล้ว
เดินเข้าใส่แล้วค่ะพี่
โอ้โหอ้าวมา ใครดีใครอยู่ครับมวยคู่นี้ ว่าเร่งเครื่องในช่วงของโค้งสุดท้ายครับ ปานเพชร โอ้โหนี่หัวใจนี่ใช้ได้เลยครับหัวใจนี่สอบผ่านเลยครับ ดูว่าเพชร เพชรบัญชาจะทำยังไงอ้าววางแข้งใส่ทีมตะกัด อ้าว โอ้อ้าวครับเริ่มออกอาวุธได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ ว่า เริ่มมั่นใจแล้วนะครับเพชรเริ่มมั่นใจแล้วครับ เก็บอาวุธคู่ต่อสู้ได้แล้วก็ออกอาวุธเข้าเป้าด้วย
ลื่นลื่นค่ะลื่นเสียจังหวะ
โอ้ย แม่ เอามา เดินลุยเข้าหาเหมือนเดิมครับ เพชร
คะแนนนำแต่ยังเดินเข้าใส่ปานเพชรนะคะ
แม่วันนี้นี่โดนอาวุธไปเยอะจริงๆครับสำหรับปานเพชรโดนตัดลำตัวอ้าวบวกมาสู้เหมือนกันมาดิมาดิมาก็มาดิครับ
1 นาทีสุดท้าย
มาเลย โอ้โหมีอาการโงเนียนให้เห็นอีกแล้วครับอ้าว มามันจากช่วงโค้งสุดท้ายนี่แหละครับ
ปักหลักกลางเวทีแล้วค่ะพี่แบน แลกหมัดกันดุเดือดแล้ว อีก 40 วิสุดท้าย ใครจะยืนต่อใครจะลง
โอ้โห
หรือจะยืนได้ทั้งคู่
โอ้โหได้ใจ
ยังยิ้มกันได้อยู่เลยนะคะพี่แบน
ได้ใจเลยครับได้ใจเลยสุดท้ายเลยโอ้โหกดไลค์5 ดาวให้เลยครับเอาบวกกันบัตรแลกกันแบบนี้
กรรมการแยกค่ะ อีก19 วิสุดท้าย ต่างคนต่างมั่นใจแล้ว
แฟนมวยรอบสนามปรบมื้อให้ทั้งคู่เลยครับ
มั่นใจแล ว
มามันต้องอย่างนี้ โอ้โห นี่นะครับ
End of final round.
เป็นภาพดีๆที่ต้องยกนิ้วให้ทั้งคู่เลยครับทั้งเพชรและก็ปานเพชรยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ
จริงๆเขาทั้งคู่เป็นเพื่อนกันนะคะพี่
ว่า โอ้โห
Ladies and gentlemen, we have one more fight.
นะ นี่นะครับ
We have one more fight.
บนเวทีต่อยกัน ใส่เต็มที่
นี่นะครับขึ้นเวทีมาแล้วนี่แหมเขาว่าเพื่อนนี่เอาไว้ทีหลังเลย
ใช่ค่ะ
แข่งขึ้นเวทีต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
แล้วทำหน้าที่ได้ดีมากทั้งคู่เลย
โอ้โห
ลงเวทีเป็นเพื่อนกัน ปานเพชรชูมือให้เพชร เพชรบัญชาเลยนะคะ
Ladies and gentlemen, after 5 rounds of battle, we turn down the judges' scorecard. All three judges have called this contest in favor to your winner by unanimous decision. Red corner, เพชร เพชรบัญชา 49, 47, 49, 48, 50, and 47.